ผ่อนบ้านมาแล้ว 3 ปี แต่ขี้เกียจไป Refinance น่ะมันมีวิธีอื่นอีกไหม เชื่อว่าหลาย ๆ คนครับที่ผ่อนบ้านมาเราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่า rate อัตราดอกเบี้ยพิเศษโปรโมชั่นพิเศษที่ทางธนาคารเขาให้เราเนี่ยปกติมันจะอยู่กับเราเพียงแค่ 3 ปีถึง 5 ปีเท่านั้น พอหลังจากนั้น rate อัตราดอกเบี้ยก็จะดีขึ้นมาอิงตามดอกเบี้ยธนาคารนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เราไป Refinance นะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องไปธนาคารนะต้องเตรียมเอกสารยุ่งยากวุ่นวายเนาะทีนี้มันมีวิธีอื่นอีกไหมถ้าเราก็ยังอยากประหยัดอยู่แต่ว่าขี้เกียจที่จะไป Refinance คำตอบคือมีครับให้คุณเนี่ยเดินเข้าไปธนาคารเดิมได้เลย แล้วก็ไปบอกว่าขอลดอัตราดอกเบี้ยบ้านลงหน่อยนะครับซึ่งวิธีการนี้เราเรียกกันว่าการ retention เนาะนะครับก็คือเดินเข้าไปบอกธนาคารเดิมว่าช่วยปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้เราหน่อยนะครับซึ่งโดยปกติแล้ว rate อัตราดอกเบี้ยที่เขาจะลดให้เราก็จะอยู่ประมาณ 1% ถึง 2% นะฮะซึ่งถามว่าเปรียบเทียบกับการ Refinance เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกเทียบเท่ากับการ Refinance นะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะถ้าสมมติคุณประหยัดดอกเบี้ยได้ 1%ถ้าจากวงเงิน 1 ล้านบาทนะแสดงว่าปีปีนั้นคุณจะสามารถประหยัดได้ 10,000 บาทนะครับและนี่ยังไม่นับรวมว่าถ้าสมมติวงเงินหนี้ของคุณคงเหลือ 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้านเนาะก็จะสามารถประหยัดได้มากกว่านี้ แต่หากคุณบอกว่าจริงๆแล้วการ Refinance บ้านเนี่ยก็สามารถทำได้แหละแต่ประเด็นคือขี้เกียจไป compare เปรียบเทียบกับธนาคารอื่นๆนะฮะตรงนี้คุณสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum ได้เลย ซึ่งทาง Lumpsum เนี่ยนะครับจะคัดสรรธนาคารที่อัตราดอกเบี้ยต่ำและเหมาะสมสำหรับคุณมาให้ครับ